เรื่องราวสั้นๆก่อนอัปเดต ยุคก่อนประวัติศาสตร์ใน Grow a Garden นั่นก็คือ เปิดตัวด้วยเพลงใหม่ของ ดี เจ Sam พอจบผมก็เจอภูเขาไฟต่อ จนคนเล่นสูงถึง สิบสาม ล้านกว่าคน และก็ต่อด้วยอากาศร้อนอบอ้าว ซึ่งพอผมจะฟาร์มน้ำผึ้งเพลงทาโก้ฝนตกก็มาพอดี พอเพลงจบผมก็เจอเพลง ดี เจ Sam รอบ สอง ซึ่งเพลงนี้ทำให้คนเล่นเพิ่มขึ้นเป็น สิบห้า ล้านกว่าคน ต่อมาผมก็เจอ Space Travel พอหายวับ พายุทะเลทรายก็มาต่อ และก็ต่อด้วยน้ำท่วม พอน้ำระบายทัน คนเล่นตอนนี้ก็ สิบหกจุดหก ล้านคน เขาเลยใส่สต็อกผล Pitcher Plant ก่อนที่สต็อกจะเลยอีก สามสิบ วิ ผมเลยรีบซื้อมา ต่อไปผมก็ได้เต้นเพลงทาโก้ฝนตกรอบ สอง พอจบเพลงนี้ก็มาอีกรอบ แต่แอดมินเขาก็ใส่สต็อกเบลว่าแอนโลควอทับเพลง จนเพลงหาย และเขาใส่ผล Prickly Pear เพิ่มอีก และตอนที่กำลังจะซื้อก็เพิ่มผล Bell Pepper Kiwi Pineapple Banana Avocado Green Apple Rafflesia และ Watermelon แน่นอนว่าผมซื้อมาทั้งหมด ต่อจากนั้นผมก็เจอภูเขาไฟรอบ สอง แล้วเขาก็ใส่สต็อก Sugar Apple ให้ ซึ่งเพลงดีเจจ่ายมาพอดี จนคนเล่นปาไป สิบเจ็ดจุดเจ็ด ล้านคน แต่พอผมจะกลับมาในเกม เกมผมค้างเฉย แต่ยังดีที่กลับมาได้ แล้วแอดมินก็ใส่สต็อก Pineapple อีกแล้ว ตอนจะซื้อก็ใส่ Banana Bell Pepper และ Loquat ซึ่งก็ซื้อเรียบ พอเพลงจบคนเล่นก็ สิบแปด ล้านคน ต่อมาผมก็รอบนหัวนกจนมันอัปเดต ซึ่งผมรอแค่ สาม วิ cutscene ก็มาแล้ว